สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาสร้างเราเตอร์ที่ทำการ get U R L สำหรับแต่ละ user นะครับ ก็ให้ทำการ copy router get U R L all post นะครับ เปลี่ยน U R L จาก all post เป็น my post แล้วก็ให้ใส่ middleware เข้าไปนะครับ require login ตัว populate by id ถูกแล้วที่ post นะครับ ก็เราจะไฟล์ post by post by request dot user dot underscore id โอเคทำการเซฟ หลังจากนั้นผมก็จะทำการทดสอบรันดู nodemon server ทำการ connect เสร็จ ไปที่ postman นะครับ ก็จะทำการ get เปลี่ยน method จาก post เป็น get แล้วทำการเปลี่ยน U R L เป็น my post เช็ค header โอเคมีแล้ว กดทำการเรียก send ดูนะครับ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า user ไอ ดี นี้นะครับ หรือว่าชื่อก็คือ Superman มีการโพสต์ไว้ สอง โพสต์นะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบอสร้าง sign in ขึ้นมาใหม่ เปิดหน้าใหม่แล้วกันนะครับ ผมจะ sign up new user ขึ้นมา localhost ห้าพัน sign up ตัว header นะครับ content type value เป็น application slash json แล้วก็ที่ body เปลี่ยนจาก none เป็น raw เครื่องหมายปีกา user ประกอบต้องประกอบไปด้วย สาม พารามิเตอร์คือ name ตั้งชื่อว่า Batman email ก็คือ batman at hero dot com แล้วก็ password นะครับ ก็ให้เป็น Batman แล้วกันจ้ะโอเคทำการ sign up นะครับอ่าเราได้ user Batman ขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการ post create post เปลี่ยน ยู อาร์ แอล เป็น create post นะครับ แล้วก็ทำการ post title post by Batman body post by Batman หนึ่งทำการ send นะครับอ๋อลืมล็อกอิน โอเค มาหน้า sign in header authorization เอาออกนะครับ sign in email ด้วย Batman password คือ Batman ก็เราจะทำการ sign in เพื่อที่จะได้ตัวโทเค็นมานะครับ โอเค เราจะเอาโทเค็นนี้ไปใส่ที่ header เพื่อที่จะทำการ create post กลับมาที่ create post นะครับ ที่ head header ก็ให้เราใส่ authorization แล้วก็ bearer b e a r e r เคาะแล้วก็เพจตัวโทเค็นจากนั้นมาดูที่ body post by Batman โอเคทำการ send อ่าโอเค Batman post ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำการ get get my post เอ่อจะต้องขอ copy ตัวโทเค็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับตัวโทเค็นยังเป็นของซูเปอร์แมนอยู่ ผมก็จะเปลี่ยนโทเค็นให้เป็นของแบทแมนลบทิ้งไป เพจใหม่ โอเค หลังจากนั้นก็ทำการ send โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จะเห็นได้ว่าแบทแมนก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลของซูเปอร์แมนได้ซูเปอร์แมนก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลของแบทแมนได้นะครับ ก็แสดงว่าการทำงานทางนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เราลองกลับมาดูที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรา มาดูที่โพสต์ทำการ refresh นี่ครับ ก็จะมีข้อมูล post by Batman แล้วก็ แต่ว่าคนที่ post by นะครับ ก็จะแสดงเป็น object ไอ ดี นะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงไปแล้ว โอเค ทีนี้ผมขอลบตัว Data ที่มันไม่สมบูรณ์นะครับ ลบทิ้งไป แล้วก็ขอลบ user Spider-Man ออกก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำการเข้ารหัส password โอเค สำหรับการสร้างเราเตอร์เพื่อที่จะเข้าถึงข้อมูลของแต่ละบุคคลก็จบเพียงเท่านี้ แล้วก็เนื้อหาในส่วนของฝั่ง Back End นะครับ ผมก็จะพักไว้ก่อนนะครับ เราจะไปเริ่มต้นพัฒนาในฝั่งของ Front End กันนะครับ ในวิดีโอถัดไป โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีครับ